ครับ
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
<laughs> จริง
ไงคะ
เราก็ต้อง ต้องใฝ่หา การการเกษียณ
โอกาส
อายุเท่าไหร่เธอเรื่องการเกษียณ
ไม่เราต้องต้องบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนบางทีเราอยาก settle เรื่องการเงินครับ ให้ให้มันมีเป็น business บางตัวที่สามารถขับเคลื่อนการเงินของเราได้ เพื่อให้เราสามารถทำตาม passion ที่เราวางเอาไว้อย่างของผมค่อนข้างอยากโฟกัสงานศิลปะ ในเชิงของทั้งงานเพลงทั้งงานแสดง ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรีบ settle เรื่องการเงิน ก็เลยค่อนข้างอยู่ใน phase การวางรากฐานทางการเงินแล้วกันครับ แล้วก็หลักๆก็แต่งแต่งงานด้วย แล้วก็สร้างบ้านด้วย
โอ้
นี่ มันรู้ว่าต้องการอะไร
เออมันรู้มันรู้แบบเหมือนเหมือนเหมือนทำหน้าแบบเอ้ยยังไม่ได้คำตอบ
เอออันนี้เป็นธุรกิจเท่าไหร่ คะที่เราทำร่วมกัน
ถ้าทำด้วยกันน่าจะเป็นสอง
สองอืมแต่อันนี้ใหญ่มาก
ตอนนี้เป็นเป็นใหญ่เป็นใหญ่ครับ
ครับ รู้สึกว่ามีอ่าภาระความรับผิดชอบที่ใหญ่ทั้งคู่เลยครับ คือเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์อะไรเงี้ยคือก็เป็น field ที่จริงๆตัวเคยทำคลินิกกับพี่สาวอะเนาะแต่ว่าก็ถามว่าได้ cover งานส่วนทุกอย่างขนาดนี้ไหมก็ไม่คืออันเนี้ยมันเป็นส่วนที่เราลงทุนลงแรงกัน ตั้งแต่เริ่มอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็วันนี้คือดีใจมากเป็นแบบโอ้โล่งอกที่มันสำเร็จไปขั้นหนึ่งวันนี้ก็แบบเห็นภาพเห็นภาพมากขึ้น
จริงก็ไม่ก็ไม่คิดว่าการการจัดงานเองมันมันใช้พลังงานเยอะมากขนาดนี้เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับผมเอาเวลาเราจัด fan meet อะไรใดๆเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะ โยนให้ทาง organize จัดการเลย แต่นี่มันเป็น part ธุรกิจที่ไม่เหมือนงาน fan meet สิ่งที่ต้องทำก็คือ ทุกคนจะเห็นผมอะยืน ยืนชี้เลยเอาไฟสีอะไรบ้าง
เออ
เพลงเปิดเพลงอะไร
เปลี่ยน
เพลงปิดเพลงอะไรไฟต้องรูปแบบไหนมีการขยับเขยื้อนอะไรยังไงบ้าง แล้ว วี ที อาร์ ที่ทุกคนได้เห็นตอน intro ผมตัดตัดเองด้วย ตอนเปิดแล้ว
ลงมือฮะ
นี่ก็คือตัดเองหมดเลยทุกอย่างจริง
ต้นน้ำยันปลายน้ำ
แสดงว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราต้องแบบ คุณเนาะไม่ไม่ทั้งเงินแล้วก็แรง
ใช่ใช่
ใช่ต้องบอกว่าก็ลงเงินไปค่อนข้างเยอะมากๆครับผมเราก็เลยต้องมานั่งเฝ้าเงินก้อนนี้ <laughs> ให้มันฟูมฟักเป็นต้นไม้ต้นใหญ่
เราใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มากๆ
แสดงว่าธุรกิจนี้ก็คือลงไปเยอะมากมาก
ใหญ่มาก
เยอะมากที่สุดถ้าถ้าพี่ๆได้ลองแวะเข้าไปดูนะครับผมก็จะมีส่วนทั้งผ่าตัดเลย แล้วก็เครื่องเลเซอร์ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าหลักสิบล้านเลยนะข้างในนี้
อืม
เดี๋ยวพาไปดูได้ครับ
คือเรื่องคุณภาพเรา เราไม่คอม p r o m i s e เราจะไม่แบบเอาของไม่ดีมาให้ลูกค้าอะไรเงี้ยดังนั้นก็เป็นเป้าหมายภาพรวมเดียวกันกับ
จริง
partner ทุกคนว่าอยากให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ใช่ก็คืออยากให้ได้คุณภาพที่ดีในราคาที่ดีด้วยครับ
ใช่
จริงๆธุรกิจสองอย่างมันขั้นแตกต่างกันแบบ
สุด
ทั่ว
จริงๆเราเราก็เป็นเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่ามี detail เยอะทั้งสองอันเลย
ๆใช่
คืออย่างคาเฟ่เนี่ยมันก็เป็นสเกลย่อยๆของอันนี้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มี
ใช่
detail ที่มันเยอะมากๆ เรื่อง operation ต่างๆมันเยอะเต็มไปหมดเลยครับ
อืมแต่ว่าก็ตัวคาเฟ่คืออย่างที่พี่บอกอะครับเราก็ พอมันมี detail เยอะเนี่ยเราก็เหมือนเกิดเกี่ยวกับพอเปิดไปก็ต้องคุมคุณภาพแล้วว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาได้รับเหมือนแบบประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ประทับใจแบบกลับมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายๆคนถ้าเคยไปชิมครั้งแรกแล้วอยากให้กลับไปชิมแล้วลองคอมเมนต์หน่อยว่าอร่อยขึ้นไหมเพราะหลายๆเมนูเราปรับ อะไรอย่างเงี้ย
อร่อยขึ้น
อร่อยขึ้น <laughs> เหมือนเจ้าของ
เอ
เ
เอ
อ
ออ
อเลิศมาก
เหมือนเจ้าของเราต้องอร่อยขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผม
อย่างคลินิกถ้ามันประสบความสำเร็จก็อยากจะขยายไปเรื่อยๆเลยไหมคะถ้ามีโอกาส
ก็หวังว่าครับผมก็ต้องต้องบอกว่าทั้งคลินิกด้วยทั้งคาเฟ่ด้วยนะครับก็
อืม
ก็รู้สึกว่าตามโมเดลทางธุรกิจนี่แหละถ้าเรามีหลายสาขามันก็จะค่อนข้างลดทาง fixed cost ได้เยอะเหมือนกัน
จริงก็อยากเติบโตไปให้ประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมประเทศใกล้เคียงได้แบบพิจารณากลับมาดู service ของเราจริงๆ คือต้องบอกว่าบริการทางการแพทย์ไทยเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพนะหมอไทยเก่ง อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็หลายๆคนก็เริ่ม consider แทนที่จะบินไกลถึงเกาหลีอ่ะก็บินมาไทยได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกัน
ใช่ซึ่งเป้าหมายอย่างหนึ่งที่เราจะวางไว้ในอนาคตก็คือเรื่อง medical tourist ด้วยครับผมก็เป็นการแบบเหมือนเอาชาวต่างชาติ เข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวแล้วก็พามาท่องเที่ยวกับการที่รักษาสุขภาพไปด้วยมาคลินิก
อืม แล้วก็ได้สวยได้หล่อขึ้น
ได้สวยได้ดูดีมากขึ้นกลับบ้านไปครับผม
กลับบ้านไป ครับให้ครบวงจร
ทุกอย่างมันหนักเกินไปไหมหมายถึงว่าใน part ธุรกิจ
ต้องบอกว่า
อย่างด้วยเนาะ
อย่างหนึ่งที่ดีมากๆของทั้งสองธุรกิจนะครับเราได้ partner ที่มีความสามารถที่แตกต่างกันไปซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็แบ่ง part แล้วก็ทำงานการประสานกันมาได้ก็รู้สึกว่า ดีใจมากๆแล้วก็สบายใจครับผมที่ได้เจอ partner กลุ่มนี้ครับ
ยังเครียดกันอยู่นะคะเพราะครั้งที่แล้วก็ก็อยากเครียดกันเนาะ
เครียดอยู่แล้ว
เออต้องเครียดอยู่แล้วขนาดวันนี้กลัว ความเครียดสุดผมอะ กลัวไม่ปิดไฟตอนเปิด intro อุตส่าห์นั่งตัดมานานมากเลยคุณพี่ช่วยปิดไฟให้มันเห็นจอหน่อยเถอะอะไร <laughs> นั่งซ้อมคิวไฟเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คือกินข้าวครับมันจะไม่ได้กินเต็มเต็มมือมันจะต้องได้ตอบอะไรบางอย่างตลอดตอบงานบ้างรับสายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มต้นทุกอย่าง
แล้วบางทีก็กิน
เรา
late เมื่อวานก็กิน late มากเลย
ใช่ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
แล้วก็ผ่านแล้วก็แวะมาให้เราดูแลที่นี่ก็ได้ครับ
นี่
เป้าหมายมันขนาดไหนคะของความสำเร็จ
ก็บอกแล้วว่าอยากเกษียณแล้วนะ
ทำไมเราอยากเกษียณเร็วจัง
ไม่ก็เราเราก็รู้สึกว่ามันมีอีกอีกหลายอย่างครับที่เราอยากออกไปใช้ชีวิต
ค่ะ
เช่นการแบบไปในที่ต่างๆในโลกนี้หรือว่าการอย่างที่บอกไปการสร้างสรรค์ผลงานที่บางทีมันต้องใช้ทั้งแรงแล้วก็เวลาทุกคนคงทราบกันแหละว่าการถ่ายละครหรือหนังเรื่องนึงเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมากอย่างอาล่าสุดรักสลับลายใช้เวลาถ่ายทำหนึ่งปีเลยแต่ถึงเวลาออนประมาณ สองสาม เดือนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็ เหมือนเราก็ต้องมี stable มีความ stable ทางการเงินบางอย่างเพื่อเราจะได้มุ่งมั่นไปทางนี้ได้
หลังจากนี้มีวางแผนธุรกิจอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
จริงๆก็เพิ่งคุยกันว่าหลังจากนี้คือการอีกเฟสนึงเป็นการ maintenance ในการดูแล management อะไรเงี้ยที่เรา เราหยุดแล้วก็เริ่มทำให้มันแบบมั่นคงเติบโตอะไรเงี้ยมากกว่าครับผมแต่ <laughs> คิดว่าอยากทำบ้านแหละ
จริง
อยากอยากเริ่มทำบ้าน
เมื่อวานก็คือบอกว่าเราสองธุรกิจด้วยกันแค่นี้ก่อนนะ
ครับ
ก็คือถึงขั้นที่ต้องคุยกันละว่าพักก่อนธุรกิจเอาสองสองอันนี้ก่อน
ใช่สองอันนี้ก่อนที่ทำด้วยกันเลยครับ
อืม
เอออ่ะอันนี้เรื่องส่วนตัวกันบ้างค่ะเป็นไงคะจากที่อัปเดตเรื่องการเตรียมงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อนี่ไงก็ก็เริ่มคุยแล้วว่าว่าเดี๋ยวพอ พอระบบทุกอย่างมันถูกรันไปได้นะครับผมก็จะมาโฟกัสเรื่องงานแต่งด้วยเรื่องบ้านด้วยครับผมแต่หลักๆเหมือนจะเป็นบ้านแหละ พอล่าสุด ล่าสุดที่ห้องนอนของบ้านที่อยู่ตอนนี้ก็คือ ไอ้ราวแขวนเสื้อโค่น
ถล่ม
ราวแขวนเสื้อถล่มลงมาทั้งนั้นปั้ม เลยบอกสงสัยเราต้องทำบ้านแล้วแหละ
ใช่
เพราะว่า เสื้อเอาไม่อยู่
อือฮะ
แต่ผมก็บอกนะว่าหรือเอาไปบริจาคง่ายกว่าไหม
เออ
เอาไปบริจาคง่ายก็ง่ายกว่าทำบ้านเหมือนกันนะ
ไม่ถึงถึงปลายทางมันต้องมีบ้านอยู่ดีก็เลยคิดว่าอายุประมาณนี้แหละก็คิดว่าเหมาะแล้วที่จะเริ่มทำ
โอเค แต่
อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
เรื่อง
เคหสถานเอ
นี
อ
เราใช้คำว่าบ้านเฉยๆก็ได้
่
เรียกว่า
เราต้องใช้คำว่าเคหสถาน
เขาอยากหาประโยชน์ที่สวยงามไง
เป็นกวีเหรอ
เออเป็นไงครับบ้านมันตอนนี้มันลงทุนไปเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะมัน
ยัง
ตอนนี้ตอนนี้มาที่จอดรถมาแล้ว
ตอนนี้มีที่จอดรถมีที่จอดรถกับ
แต่ตัวบ้านยังไม่มา
ฟิตเนสตอนนี้มีที่จอดรถฟิตเนส
เอออามีฟิตเนสด้วย
ใช่ก็
อ่าฮะ
สองอย่าง
ตัวบ้านกำลังมาครับ
ครับ
กำลังคิดอยู่ว่ามันต้องทะแยงยังไงวางยังไงดี
ใช้เวลามานานเหมือนกันครับ
ใช่
ทุ่มเงินไปกี่หลักอะคะ
ตอนนี้มุ่งมุ่งไปแค่ราคาค่าไฟในการเขียนแบบครับ
ไม่มีครับอันนี้เขียนเขียนอยู่
เออใช่
เขียนอยู่แต่ก็เดี๋ยวอ่า detail interior เนี่ยอาจจะจ้างแต่ว่าหลักๆอยากทำเอง
อ่าตอนนี้ทำยังไงคะคนข้างๆเขาเขาอยากได้อะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะไหมคะ
เขาเขายังไม่ให้โจทย์ครับเขาก็บอกเวลาให้ดูอันนี้ก็เออสวยดีนะใส่บ้านไหมเขาก็จะเอออันนี้ใส่บ้านไหมอะไรเงี้ยตอนนี้มีใส่บ้านไหมประมาณ ห้าสิบอย่าง
ก็แบ่งเป็นห้าสิบห้อง
ห้องเลยเหรอ อันนี้แค่หาสถานจริงๆแล้วนะ
เคหสถานจริงๆแล้วเราก็ปล่อยเช่าสี่สิบเก้าห้อง
ต้องมีต้องมีตำหนักด้วยไหมครับ
มีตำหนักตำหนักเทพ
ต้องมีตำหนักเทพโจทย์โจทย์คือโจทย์คือต้องอุ่นใจต้องมีเทพ
จะดูละครเยอะกันแล้ว เออ
ภูมิใจ
มีมีวางเป้าไว้ยังไงบ้างคะว่ามันไม่ให้เกินกี่หน่วยกี่หลักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ค่อนข้างแบบ คือคือหลักๆเนี่ยครับผม หลักๆที่ตั้งใจทำงานกันอยู่ตอนนี้ครับผม เพื่อไปลงบ้านเนี่ย เพราะว่าดูดู ดู limit มันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่คือทุกคนทำบ้านแล้วน่าจะเข้าใจว่ามันงอกอ่ะ
ใช่แต่
ก็อยากตีต่ำไว้ก่อนแล้วค่อยมันงอกทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ตีต่ำไว้ก่อน
ไม่ซึ่งแบบเหมือนเราก็ทำบ้านกันด้วยกันทั้งทีอะไรเงี้ยก็อยากให้มันแบบสวยงามไปเลย
แต่ยังไม่เคยตีกันเรื่องบ้านใช่ไหมว่าแบบฉันเอา
ยัง
ยังเพราะ
สีนี้แต่เอาสีนั้น
ยังไม่ได้ทำถึงขั้นนั้นก็เลยไม่ตี
ตอนนี้อย่างแรกโครงสร้างต้อง support แผ่นดินไหวครับผม ครับ
เออเออนะสร้างหลังเราก็มีโอกาสให้เลือกไงอ่ะแล้วเกี่ยวกับงานแต่งนะคะเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่ลงตัวที่แบบอัปเดตกันได้บ้างแล้ว
เออ คือคือพอเหมือนเหมือนช่วงเนี้ยเราเราได้ อาจัด grand opening ของคาเฟ่ไปแล้วก็งานนี้อีกมันเริ่มให้ให้เราได้เห็นแบบความใหญ่ขึ้นของสเกลงาน
จริงเหรอ
แล้วก็การ manage ว่ายังไงบ้างนี่ล่าสุดคุณบอกคุณบอกเมื่อคืนที่รักหรือว่าที่รักไปทำ organize เองไหม <laughs> นี่บอกจ้างเถอะ
เออจัดไหม
เออเนาะ
ทำเองทำเป็นแล้วนี่
ปล่อยไว้ซะ
ผมบอกเออยืนชี้ยืนชี้ตัดคลิปตัดคลิปยืนชี้ยืนชี้
คลิปก็ตัดเอง คลิปก็ตัดเองก็ทำ ทำเองเลย
เออแล้วแล้วอย่างอื่นนะคะแบบของชำร่วยสถานที่มีอะไรเออ
ไอเดียเยอะเหมือนกันนะเรื่องของชำร่วย มีอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างที่
หรือเราแบ่งงานกันก็คือ
อยาก
เออ
ทำบ้านนี่ทำงานแต่ง
อ๋อเหรอ ก็คือแต่งได้เลยเดือนหน้า
โอ้ย
จริงเปล่า
เดือนหน้ามีถ่ายซีรีส์
ให้ยังเหมือนเดิมไหมคะที่บอกว่าอาจจะมองไว้ปลายปีเนี่ยยังยังเหมือนเดิมแหละ
ผมคิดว่าน่าจะ late แน่เลย
อืม
ต้นปีหน้าอะไรเงี้ย
อยากทำบ้านก่อนเหมือนกัน
อ๋อคือเป้าหมายหลักๆคืออยากให้บ้านเสร็จก่อน
ซึ่งทำบ้านสองปี
แฟนเขารอแล้วนะ โอ้เขารอกับงานแต่งงาน
การรอคอยเป็นสิ่งสวยงาม
ครับ
เออแต่
ได้ก็ได้ครับ
แต่ก็คือยังยังยังอาจจะเลทไปกว่าที่เราวางไว้เนาะ
คิดว่าคิดว่า late ครับเพราะว่าเหมือนอ่ะตอนแรกอ่ะตอนแรกค่อนข้างเครียดเรื่องงานวันนี้มาก
ปีหน้า
อืม
แต่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเบาใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรามีไอเดียเรื่องงานแต่งอะไรก็เดี๋ยวอาจจะเริ่มพูดขึ้นมาแล้ว ถ้ายังไม่มีโปรเจกต์อื่น
ถ้าไม่ปีหน้าไหมสรุป
ก็คิดว่านะ
คิดว่าปีหน้า อ่า
นี่นี่จะหนีไปเที่ยวอีกแล้วเนี่ย
อ่ะ จะหาจะไปเที่ยวอีกเหรอ
พักผ่อนอยู่
ล่าสุดเธอเพิ่งกลับมานะ
ตัดตัดคลิปเหนื่อย
เธอไปมานานแค่ไหนคะได้ข่าวว่าเธอไปพักผ่อน
อ๋อใช่ช่วงนี้อยากกลับมาโฟกัส YouTube เพิ่งคุยกันเป็นอย่างที่สามใช่ใช่รู้สึกว่า
เออใช่ใช่ใช่
YouTube ตอนนี้คนดูแอบเยอะนะ เยอะแบบเยอะกว่าที่คาดคิดกันรู้สึกว่ามี potential อะครับสนุก
ครับสปอนเซอร์เข้าได้ครับ
สปอนเซอร์เข้าได้ใช่
ยังไม่ได้ทำเลยนะ
กำลังจะเริ่มทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำเลยนะ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ซันนี่เอ่อฝากช่อง
ทำแล้วทำแล้ว
Sunny Side Up
เออ
ใช่
ครับผม
ตอนนี้เรายังมี ฟุตที่เหลืออยู่ยังไม่ได้ on air สปอนเซอร์เจ้าไหนชอบฟุตอันไหนบอกได้ตอนนี้มีอะไรนะ
เออ
โอ้มีอเมริกาใต้แล้วก็
ซึ่งมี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 ตุรกี
มิลานอ่า
มีตุรกีมีบราซิลมีอาร์เจนตินามีโบลิเวีย
โบลิเวีย
มีมิลานมีญี่ปุ่น ประมาณนี้ไหม
มีอีกเนี่ยสเปนโปรตุเกส
เออสเปนโปรตุเกสที่เพิ่งถ่ายไปล่าสุด แล้วก็เวียนนา ออสเตรียใช่ไหมแล้วก็มีสโลวาเกีย
ขอ
พอได้ถึงปีหน้าครับตอนนี้
แต่แต่แต่ล่าสุดที่เธอไปเที่ยวกันมาขนาดเธอไปเที่ยวเธอยังสามารถบินไปทำงานแล้วกลับไปเที่ยวต่อได้
เราก็รู้สึกว่า
ยังไงครับมัน
<laughs> คืออยากทำงานไปด้วยครับผมแล้วก็อยากเที่ยวด้วยคือเราก็รู้สึกว่าเหมือนอยากทำเต็มที่ทั้งสองอย่างไงแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าสามารถ
เออ
manage ได้ก็ make it happen ครับ ก็เลยบินไป แอล เอ ประมาณ สองคืนแล้วก็กลับมาเลย ก็คือผมบินจากไหนนะบินจากโปรตุเกส
อ่า
บินจากโปรตุเกสแล้วก็ย้อนกลับไปเยอรมัน แล้วจากเยอรมันเนี่ยไป แอล เอ แล้วก็พอถึงปุ๊บก็
ทำงาน
ทำงานตอนเช้าครับผมแล้วก็อีเวนต์ตอนเย็นแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็ตื่นตีห้าไป airport
แล้วกลับมาเที่ยวต่อ
ใช่แล้วก็บินจาก แอล เอ ไปชิคาโกแล้วจากชิคาโกเนี่ยมาแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันแล้วแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันมาเซบียาที่สเปน
ที่เขาเลือก
ซื้อเครื่องบินเป็นของตัวเองดีไหมคะเออ
เก็บไม้ช่ำเลย
เก็บไม่ดีกว่าฮะเดี๋ยวลบ
เออเออก็คือก็คอยดูแลคอยนี่กันตลอดเลยแบบที่มิวเหนื่อยเรามีแบบ
ครับ
support ยังไงบ้างคะพี่ตูน
เอ่อ นวดไหมฮะชอบชวนไปนวด
อ่ากิจกรรม
กิจกรรมวัยสามสิบ
ช่วงนี้เราดูเร่งเรื่องอายุนะคะ
เขาเขานิ่งมากเลยอะเขาเขาเขาเหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนถ้า
ครับ
ถ้าคิดอะไรไม่ออกอะเหมือนเขาจะพาไปนวดอย่างเดียวเลย
ชอบนวด
เออเขาเป็นคนชอบนวดนะ
ชอบนวดมาก
คอยเติมความหวานให้กันตลอดไหมคะ
แต่ผมผมชอบให้เขานวดไม่ชอบให้หมอนวด
เฮ้ยเวอร์เกิน
จริงๆ
กลัวมากเลยกลัวแบบเงยหน้ามาปัดเบี้ยวแบบ
<laughs> เลยเหรอ
กดกด
เออเออเออ
มังกรทองอะไร
นวดคืออะไร
แล้วตอนนี้ก็ไปช้อปปิ้งกันหนักไหม
หลังๆนะครับผมว่า
รอบรอบนี้ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยละ คือหลังๆแบบกินมากกว่า เน้นกินเน้นแบบจ่ายค่าเข้า museum ค่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ซื้อละไม่มีที่เก็บแล้วอะไร
คือคือคือถ้าใครถ้าใครใครได้ดู Sunny Side Up เนี่ยจะเห็นว่าเหมือนผมกับตูนเนี่ยชอบซื้อเป็น เป็นเป็น masterpiece บางอย่างของของแต่ละที่เพื่อเก็บมาเป็นแบบเออเก็บไว้ว่าเออไปประเทศนี้มานะ
ของ ความทรงจ
เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยด้วยครั้งนี้เนี่ยเหมือนเราต้องตะลอนไปหลาย ๆ ที่ก็เลยไม่ไม่
ำแบกไม่ไหวแล้วฮะ
เลยไม่สามารถแบกของใหญ่ได้อะไรเงี้ยครับ เฮ้ยเราเราได้ซื้อมาไหมรอบนี้
ไม่ได้
ถ้าเราไม่ได้ซื้อหรอก
ซื้อของกิน
เราซื้อของกิน
ครับ
ของกินอร่อยครับ
อีกหนึ่ง อีกหนึ่งเรื่องค่ะแต่ก็ยังคงถามอยู่ซีรีส์คู่อ่ะ
อ๋อซีรีส์คู่
จะมีโอกาสจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบจะได้เห็นกันไหมคะ
คือตอนนี้ครับมีมีหลายโปรเจกต์ติดต่อมา แล้วก็เอาเอา
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาเอาจริงๆก็ก็เป็นคนสแกนบทให้ไง
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็ก็มีแบบคุยกับบางที่ไว้แล้วครับผม แต่ก็สัญญาไว้ว่าจะเล่นอันนั้นก่อน แต่ซึ่งไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อ่า
แต่บทดีมาก แล้วก็ทีมงานคุณภาพมากครับ
จริงเหรอ
จริง
อยู่ไหมอ่ะ
ตายละ
อะไรนะ
นี่เล่นไม่เป็นแล้วนะละคร
พร้อมไหมคะคุณ
เดี๋ยวสอน
อ๋อ
<laughs>
สอนยังไงล่ะ
นี่บอกไม่ต้องสอนแล้วทำอยู่ทุกวัน
สอนเรื่องบทอะไรอย่าง
สอนเรื่อง
ทุกคน
เงี้ยอ่า
บทเรื่องการแสดง
แต่มีแน่นอนแหละแต่ว่าอดใจรอกันหน่อย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต้องถาม ต้องต้องฝากฝากกระซิบหาผู้จัดว่ายังไงบ้าง
เออ ต้องรีบนะจะได้เป็นผู้จัด
ใช่
ตลอดเพื่อนเลย
ใช่ เป็นหนังด้วยนะเนี่ย
นะ
จะพูดได้ปะเนี่ย ก็พูดไปแล้วอะ
อ่ะพูดแค่นี้อ่ะเป็นหนังพูดเป็นหนัง
เออพูดแค่นี้แล้วกันเออ
เออ สุดท้ายเราฝากงานหน่อยค่ะผลงาน
ที่นี่ก่อนเลยครับผม One Surgery and Aesthetic Clinic ครับ ก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้แวะเข้ามา แล้วเราก็พร้อมจะดูแลทุกคนอย่างเต็มที่ด้วย Service Level ที่ระดับ วี ไอ พี ครับผม แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆ
ใช่
ที่จะถูกเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ ที่จะเหมาะกับทุกๆปัจเจกบุคคล ในหลากหลายรูปแบบครับ
อืมที่นี่ก็เป็น เราเป็น partner แรกของ Fit Me ทรี ดี จากเคียวซังนะครับประเทศเกาหลีก็เป็นที่ที่เราเนี่ยมาสแกนหน้านะออกแบบใบหน้านะครับจบตั้งแต่ในคอมแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยปรับแต่งได้เลยเสร็จแล้วเราจะผลเนี่ยครับไปปริ้นเป็นซิลิโคน ทรี ดี ที่เกาหลีจากนั้นแหละเราเอาส่วนนี้มาแล้วก็ใส่เข้าไปโดยคุณหมอศัลยกรรมเฉพาะทางดังนั้นเนี่ยออกแบบเสร็จแล้วเห็นผลมี error เนี่ยต่ำมากครับผมก็ใครที่สนใจเนี่ยเข้ามา consult ได้เลยครับผม
ซึ่งผมว่าสิ่งที่ได้จากไอตัว ซิลิโคนตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นหนึ่งชิ้นเป็นชิ้นเดียวในโลกที่เหมาะกับเราเท่านั้นครับผม
ครับ และราคาไม่แพงเข้าถึงได้
ซึ่งมันตัดปัญหาเรื่องความกังวลของหลายๆคนกังวล
ใช
ใช่เพราะ
่
ไม่เห็นภาพ
ว่าอย่างที่คุณหมอพูดเมื่อกี้บนเวทีครับผม แบบซิลิโคนตอนปกติมามันจะเป็นแท่งที่ต้องไปเหลาก่อนอันนี้คือปริ้นมาแล้วก็ใส่ที่จมูกปุ๊บเสร็จเรียบร้อยครับ
ใช่ คือตัวความหนาความกว้างอะไรเงี้ยมันเกาะกับกระดูกเราเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันสามารถเอ่อ generate ได้โดยภาพที่เราสแกนไป
ใช่คือพอมันเป็น ทรี ดี printing นะครับผมมันก็จะตอบโจทย์ทุกสามมิติเลยกว้างยาวสูงลึก
อืม
เกินแล้ว
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับสำหรับ One Century and Aesthetic อยู่ที่พระรามสี่ครับใจกลางเมืองเลย
ครับผม
อ่ะพี่อย่าลืมละครค่ะพี่ฝากละคร
ใช่ละครรักสลับลายครับผมก็วีคหน้าตอนสุดท้ายแล้วฝากติดตามด้วยว่าจะจบยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะเพราะว่ากระแสเรตติ้งก็คือดีขึ้นเรื่อยๆเลยในทุกตอนเนี่ยดีใจมากๆจริงๆครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตั้งใจมากๆทุกๆคนเลยที่ปุ๊กลุกก็ตั้งใจมากๆทีมงานทุกๆคน ที่ผู้กำกับทุกๆคนไม่คนเดียวผู้กำกับคนเดียว <laughs> ตั้งใจมากๆจริงๆครับก็ฝากติดตามตอนจบด้วยนะครับฝากเชียร์คุณตุลด้วย คุณตุลในละครแล้วก็คุณตุลนี้ด้วย
ใช่
แล้วก็คุณมิวด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ